ไฟหอมแก้มฉันหน่อยสิ
ใครเคยรังเกียจแฟนตัวเองบ้าง เหมือนผมไม่ได้รักเธอแล้วอะ ดูที่รูขุมขนกว้างๆและรอยสิวของเธอสิ เห็นแล้วอยากจะอ้วกเลย ผมที่มัน ผิวที่หมองคล้ำดูเหมือนคนสกปรกทำให้ผมไม่มีอารมณ์กับเธอเลย ยอมรับว่าในตอนแรกผมเห็นเธอสวยแหละเลยเข้าไปจีบ คนสวยครับขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ แต่หลังจากอยู่ด้วยกันไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป อารมณ์ก็เปลี่ยนไปเช่นกันเฮ้ย
ไฟก่อนออกจากบ้านเนี่ยฉันบอกให้คุณตากผ้าให้ฉันทำไมคุณยังไม่ตากให้อีกอ่ะ
เออเอาวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวตากให้ เห็นได้ชัดว่าขนาดอยู่บ้านของตัวเองยังต้องมีกฎเยอะแยะมากมาย
นี่ไฟ ฉี่ทำไมไม่เอาฝาชักโครกขึ้นด้วยฉันบอกไปกี่ครั้งแล้วคุณไม่เคยทำตามที่ฉันพูดเลยอ่ะ
อิสรภาพของชีวิตก็หมดไปด้วย
เฮ้ยมาเว้ยมาชนแก้วกันหน่อยเว้ยเฮ้ย เมียเหรอ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งยังเข้มขนาดนี้แล้วถ้าแต่งเนี่ยกูว่าอิสระมึงไม่มีแน่นอน
เออ เลิกวงว่ะพวกมึง
เฮ้ย
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเธอเรื่องเยอะมาก
อะไรนะ ค่าสินสอดสามหมื่นสามหรอ นี่คุณล้อฉันเล่นปะเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว ยังคิดว่าตัวเองมีราคาอยู่เหรอ เอ้าก็แม่ผมบอกมาแล้วอะว่าอยากได้สามหมื่นสามมันเป็นเลขมงคลแล้วเลขมันก็สวยด้วยอะ
เลขมงคลอย่างนั้นเหรอ ถ้าให้แค่นี้เนี่ยงั้นเราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันละ
เอ้าคุณอยากได้เท่าไหร่ก็บอกผมมาสิ
โอ้โห นี่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมถึงอยากขอคืนดีกับเขาอยู่วะก็เลิกไปเลย
กูไม่ได้โง่ซะหน่อยตอนเนี้ยผู้หญิงตั้งค่าสินสอดกันเป็นแสนอัพเลยนะเว้ยตั๊กขอแค่แปดหมื่นเอง กูว่ากูคุ้มว่ะ แล้วกูก็คิดว่าตั๊กอะ ไม่ได้ไร้ประโยชน์ขนาดนั้น
ช่างมันเถอะเอาเวลาที่มาบ่นคุณเนี่ยไปตากเองยังดีกว่า
ถึงจะบ่นก็ทำได้แค่บ่นสุดท้ายก็ทำเองทุกอย่าง เหมือนได้แม่บ้านฟรีๆคนหนึ่ง ชีวิตเนี้ยทนนิดทนหน่อยมันจะเป็นอะไรไปวะถ้าไม่ไหวกับเมียก็หาซื้อกินข้างนอกก็ได้เว้ย
หรอ
เออตั๊ก ฉันแค่มาเยี่ยมไฟเฉยๆอ่ะไอ้ไฟกูยุ่งพอดีเลยว่ะกูไปก่อนนะ
เอ้าเฮ้ย
ฉันว่าที่คุณพูดเนี่ยมันก็ถูกหมดทุกอย่างเลยนะแต่ผิดอยู่อย่างเดียว ใครจะแต่งงานกับคุณเหรอ
หมายความว่าไงอ่ะ <laughs> นี่คุณคิดจะเลิกกับผมงั้นเหรอ ตั๊ก คุณเคยนอนกับผมมาแล้วอะ คุณก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่เคยหย่าร้างหรอกนะ คุณกล้าทิ้งผมงั้นเหรอ คุณไม่กลัวว่าคนใหม่ของคุณอะจะรังเกียจคุณงั้นเหรอฮะ
ไฟ คนที่ห่างจากผู้หญิงไม่ได้อย่างคุณต่างหากที่ต้องกลัว เพราะว่าเกาะผู้หญิงตลอดเลยนี่ แล้วต่อให้ฉันจะไม่มีแฟนนะ ฉันก็ยังมีบ้าน มีรถ มีงาน แต่ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณคุณนะ ที่ลองเสนอให้ฉันเนี่ยได้มาอยู่กับคุณก่อนที่จะแต่งงาน ฉันก็เลยได้เห็นสันดานที่แท้จริงของคุณ จะได้ไม่หลงผิดไปตลอดชีวิต เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันก็คงจะต้องเสียใจแย่เลย เราเลิกกันเถอะ
ตั๊ก ตั๊ก ตั๊ก